สวัสดีครับวันนี้ก็รีวิวนะครับผมน้ำยาฟันตอนะครับ เป็นตอใสนะครับผม นะครับตำแหน่งที่ลงนะครับผมถ้าหยิบมาใกล้ๆนะครับถึงจะเห็นนะครับ ดูนะครับผมฟันนะครับ นี่ฟันหน้าเอี่ยวนะครับผม นะครับเอี่ยวนะครับลิ้น ปกตินะครับผม เปิดนี้ฟันหน้า5นะครับผม นะครับลิ้นนะครับ หน้า5นะครับผม นี่ฟันหน้าสูงนะครับทาง6นะครับฟัน6นะครับ แรงได้นะครับ ลิ้นนะครับ อันนี้ ชนแรงไปนะครับผมจะยืนนะครับ ฟันใหม่นะครับฟันหน้า6นะครับ ลองดูนะครับ นะฮะ6นะครับ ลิ้นหลุดนะครับ ถ้าเป็นฝาลิ้นเนี่ยครับลิ้นหลุดนะครับ ฟันหน้า5นะครับ หน้า5นะครับติดทนนะครับผมฟันหน้าเอี่ยว หน้า6นะครับ หน้า2นะครับผม ครับ ถ้าไม่หยิบขึ้นมาส่องใกล้ๆนะครับจะมองไม่เห็นนะครับ ใช้แค่นิดเดียวนะครับผม ตอใสนะครับผม เนียนๆนะครับ เราฟันหลอกฟันไอ้นี่ได้นะครับยืนได้นะครับผม ถ้ายืนก็ตั้งกดลงไปหน่อยนะครับ ยืนนะครับผม ฟันงานนะครับ วางทับเอาก็ได้นะครับผมดูนะครับไม่ต้องชนนะครับ ผมวางทับเอานะครับนะฮะ วางทับเอาก็อยู่นะครับผมถ้าจะลูกค้าถนัดชนนะครับก็สายชนนะครับ นะครับผมก็เป็นตอใสนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ